ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของมาดามยูนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้มาดามยูให้เด่นที่ 5 ฟันที่ 5 นะคะ ฟันที่ 5 รองที่ 2 ค่ะ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะ 1 2 7 9 5 2 เน้นที่ 52 นะคะ ตัวเน้นก็คือตัวที่มาดามยูขีดเส้นใต้สีแดงค่ะ วันนี้มาดามยูเน้นที่ 52 นะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัว 1 หาง 506 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนชุดตัวกันวันนี้ก็กันเลขเบิ้ลค่ะ 11 และ 22 นะคะ ส่วนแนวทางออมสินประจำวันนี้นะคะ ออมสินก็ออกผลวันที่ 1 นะคะ 1 สิงหาคมค่ะ แต่ว่ามาดามยูก็เขียนให้เป็นวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ แนวทางออมสินวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 5 และ 7 ค่ะ ชุดตัวเจาะ 50 51 52 54 70 71 72 73 ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นเน้นที่ 51 52 70 แล้วก็ 72 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัว 1 หางค่ะ 8 5 7 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินวันนี้ของมาดามยูนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ